ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น เปิดดวงสามราศีโชคดีสามเด้ง การงานการเงินความรักเข้ามาพร้อมกัน จะมีราศีใดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะราศีแรกได้แก่ราศีกรกฎ ในช่วงนี้โชคดีมีชัย ดวงการงานโคจรทับดวงชะตา ตำแหน่งเป็นนิจ แปลว่าเสื่อม แต่คำว่าเสื่อมในทางโหราศาสตร์ มันไม่ได้เป็นอริมรณะวินาศ มันเป็นการเสื่อมของมัน แปลว่ายังอยู่กับมันได้ ยังดีที่มีงานทำ ปกติมีงานประจำอยู่แล้ว จะมีงานนอกมาเพิ่ม พิจารณาดูให้ดี ถ้าพอไหวก็ลุยเพราะมันจะโชคดีจังหวะที่หนึ่งคือตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หรือวันวาเลนไทน์ ถึง สิบสอง พฤษภาคม ช่วงนี้ดีแน่นอน เพราะดาวสุภจรลาภะ แปลว่าความสำเร็จจร เป็นโชคลาภ เป็นโอกาส เป็นเรื่องดี การงาน การเงิน ความรักดีหมด จังหวะที่สองคือในช่วงวันที่ สอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม ดีมาก เพราะดาวพฤหัสบดี โคจรทับดวงชะตา ใครสร้างบุญมามาก ก็จะหนุนนำสอง ราศีมังกร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวเสาร์ย้ายราศีในรอบ สอง ปีครึ่งที่ผ่านมา อาจจะมีความคาดหวังสูง เพียงแต่ยังไม่สำเร็จตามที่ต้องการ จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ที่ตั้งใจจะได้รับความสำเร็จที่มั่นคง แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของคนให้เป็นพิเศษส่วนการเงินมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้มากกว่าทุกปี โดยเฉพาะในช่วงที่ราหูย้าย นั่นก็คือหลังเดือนพฤษภาคมไปแล้ว ดวงมีเกณฑ์รับทรัพย์ รับเงินก้อนใหญ่ การค้าขายออนไลน์เริ่มคึกคัก เริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามานั่นเองสาม ราศีเมษ ในช่วงต้นปีมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ หลังจากที่อั้นมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอเข้าสู่ต้นปี หกแปด รายได้เริ่มกลับมาดี เงินไหลเข้ารัวๆ โดยเฉพาะหลังจากวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปแล้ว ดาวพฤหัสเดินหน้า ส่งผลให้การเงินกลับมาราบรื่น ร่ำรวยขึ้น ส่วนกลางปีเป็นต้นไป จะมีการลงทุนใหม่ๆเพิ่ม มีผู้ใหญ่เข้ามา support และมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงาน โดยอาศัยศักยภาพ ด้านความเป็นผู้นำของตัวเอง ในการบริหารงาน ใช้ความสามารถในการเป็นคนกล้าคิด กล้าตัดสินใจ ผลักดันให้ธุรกิจเติบโต ยกระดับดียิ่งขึ้น อาศัยการเป็นนักขายที่มีกลยุทธ์ที่มีความแปลก ไม่เหมือนใคร แต่โดดเด่นกว่าผู้อื่น มาสร้างสรรค์ผลงานให้เกินคาด จึงทำให้มีรายได้ดี แต่ก็ต้องรอบคอบและทำเป็นสเต็ปไปด้วย
ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ